ร้อน
มันตีกันหรือยังไง อันนี้
พร้อมแล้วนะครับ
นะ ถ่ายรูปก่อน
เอาแบตให้ก้อนนึง
โอเคค่ะ
ระหว่างนี้ขออนุญาตถ่ายมือถือนะครับ
งั้นถ่ายรูปก่อนละกัน
ครับ
ถ่ายรูป
พี่ปีฝากถ่าย
ถ่ายก่อนถ่ายรูปก่อน
ขอมองกล้องนี้นะคะถ่ายรูปค่ะ1 2 3 1 2 3ตรงนี้ต่อครับ1 2 3
เอาพี่ ขยับใคร หัวใคร
พร้อมนะคะไปค่ะพี่อุ๋ยทราบการจากไปของพี่เมฆเมื่อไหร่ครับ
เมื่อเช้านี้ครับ คือ ลูกสาว ไลน์มาบอกตอนเช้า ว่า เมฆเสียแล้ว ก็ แน่นอนว่ารู้สึกเสียใจมากๆที่น้องรักคนหนึ่งได้จากพวกเราไปอย่าง ในเวลาอันเร็วรวดเร็วไปหน่อย แล้วก็เราก็ได้รู้จักกันมานานตั้งแต่ตอนที่เรา ทำ casting เรื่องหนังหน้าด้วยกันนะฮะกับน้องสายละ แล้วก็เราก็เป็นคนที่ยืนยัน แก่บริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ตอนนั้นว่าเรายืนยันว่าเราขอใช้วินัยไกรบุตรกับทรายเจริญปุระสองคนคือถ้าเผื่อไม่ใช่สองคนนี้เราก็จะไม่ทำหนังเรื่องนี้เพราะว่าเราเชื่อในตัวเมฆในตัวคุณวินัยไกรบุตรในชื่อตอนนั้นนะแล้วก็รู้สึกว่า เมฆเขาเป็นคน มีความซื่ออยู่ในดวงตาของเขามีความยุติธรรมเขาสามารถทำให้พี่เชื่อได้ว่าเขาเป็น มากได้จริงๆครับ
การทำงานตอนนั้นเป็นไงบ้างครับพี่อุ๋ยคะกับการที่เอาชุดพี่เมฆมาเป็นพระเอกตอนนั้น
คือเมฆเป็นคนที่ทุ่มเทการทำงานมากแล้ว ก็ใส่ใจกับการทำงานใส่ใจกับบทใส่ใจกับทุกอย่างเขาจะถามเราตลอดเวลาว่าเขาควรจะทำอย่างไรตรงนี้เขาคิดอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นคนมีวินัยเหมือนสมชื่อเขาเลยเขามีวินัยมากในการทำงานไม่เคยมาเละมาตรงเวลาตลอดเวลาแล้วก็มักจะกลับคนหลังๆเพื่อที่จะมาคอยถามว่าวันนี้มันโอเคไหมพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือผมรู้สึกว่าพอเราบอกว่าเมฆไปเล่นไปทำกล้ามมาอีกหน่อยนะไป คือเมฆเป็นคนที่ให้ความร่วมมือดีมากทุกอย่างแล้วก็ ฉากหลายๆฉากที่ <laughs> เราก็ไม่ได้นึกว่าเขาจะกล้าเล่นเราเองยัง ไม่กล้าคือผมเป็นคนกลัวหนูแล้วก็บอกเมฆว่าเมฆต้องมีฉากหนูปล่อยหนูออกไปหาเมฆนะมันอาจจะกัดมันอาจจะเมฆบอกว่ามาเลย เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง น่ารักมากๆนะครับแม้กระทั่งฉากที่เขาต้องวิ่งไปใน ดงหญ้ากกซึ่งมันบากตัวมหาศาลมากเขาก็ยอมทำทุกอย่างวิ่งกี่รอบกี่รอบก็ได้บอกมาให้บอกมา คือนี่เป็นความตั้งใจแล้วก็ความ มันส่งให้ผลให้เกิดความสำเร็จในตัวของคุณเมฆวินัยไกรบุตรเองที่ด้วยความตั้งใจของเขาด้วยสิ่งที่เขาใส่ใจในการทำงานมันทำให้ หนังประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองก็มีชื่อเสียงนะเป็นพระเอก100 ล้านคนแรกของประเทศไทยจริงๆครับ
25 ปีกับน้องรักคนนี้
<laughs> ก็ติดตามข่าวเมฆมาตลอดนะอยากเรียนให้ทราบตรงนี้นิดหนึ่งไว้ก่อนว่าตอนผมทำปืนใหญ่จอมสลัดผมก็เชิญเมฆมาเล่นเป็นอีกาดำในหนังเรื่องจอมปืนใหญ่เขาก็ยินดีมากๆต้องแต่งตัวนานขนาดไหนเขียนลายเขียน รอยสักเต็มไปหมดมันเป็นความการทำงานที่ค่อนข้างยากนะเมฆถ่ายกับผมมาเราถ่ายหนังเรื่องนี้กันปี เกือบปี หนังมันใหญ่มากแล้วเมฆก็มาทุกคิวทุกครั้งมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ตลอดเกือบจะตลอดเวลา แล้วพอเราถ่ายหนังเสร็จเราปิดกล้องเราก็มีงานเลี้ยงปิดกล้องแต่ละเมฆก็เดินมาหาผมบอกว่า พี่ผมไม่เอาสตางค์พี่นะเรื่องนี้ ผมขอขอบคุณที่พี่ให้ผมเป็นผมในวันนี้ เมฆไม่เอาสตางค์เลยแม้แต่คิวเดียว ก็ เป็นความประทับใจมากเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ใหญ่มากแล้วก็ต้องการความทุ่มเทมากเมฆไปหัดดำน้ำไปเรียนดำน้ำไปทำทุกอย่างที่มันต้องอยู่ใต้น้ำซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากเขาสำลักน้ำบ่อยครั้งมากอยู่หลายๆหนนะฮะด้วยความที่เราจะเอาให้ได้มันก็ต้องทรมานนักแสดง ไปตามเรื่องแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเพราะว่าวันนั้น ตังของเมฆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้สำเร็จ ครับ
หลังจากปืนใหญ่คือมีโอกาสได้ร่วมงานกันต่ออีกไหมคะพี่อุ๋ยคะ
ไม่มีครับยังไม่ได้มีโอกาสก็คุยเจอกันคุยกันอยู่ตลอดแล้วผมเองก็เริ่มได้ยินว่า คุณเมฆเขา ป่วยเริ่มไม่สบายก็ติดตามถามไถ่กันอยู่ตลอดว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นโรคที่มันนึกไม่ออกว่า มันจะหายหรือเปล่าหรือมันจะอะไรหรือเปล่านะเราก็อยู่ด้วยความหวังนะฮะก็ให้กำลังใจกันอยู่ เรื่อยๆ
แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือมีการติดต่อสอบถามกันตลอด
ครับก็พยายามติดต่ออยู่แล้วหลังๆคุณแม่ก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเช็คไปทาง น้องหนุ่มตอนนั้นถามน้องหนุ่มว่าเป็นยังไงติดต่อได้อย่างไรบ้างอะไรบ้าง เราเจอกันครั้ง ล่าสุดก็ตอนน่าจะเป็นตอน20 ปีนางนาค
ค่ะ
ที่ฉายหนังนะฮะตอนนั้นคุณเมฆรู้สึกว่าจะเหมือนกับจะดีขึ้น มีอาการดีขึ้นมานิดนึงเขาก็มาร่วมงานแล้วเราก็ได้คุยกันพูดคุยกันถึงความหลังที่เราได้เคยทำงานกันมาเขา ก็ยิ้มแย้มแล้วก็รู้สึกว่าวันนั้นเราก็ดีใจมากที่เขาดูเรากับว่าจะดีขึ้นนะฮะแต่หลังๆก็ได้ทราบข่าวทางว่าก็ทรุดลงไปอีก
แปลว่าพี่อุ๋ยเห็นความเป็นนักสู้ของเมฆมาตลอด
ฮะคือเราได้คุยกันเราก็ได้พูดคุยกันเรื่องของเมฆทำอะไรอยู่ทำปุ๋ยทำดินทำอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขาสู้ชีวิตมาตลอดฮะคือก็พยายามจะ เรียกว่าอะไรพยายามจะทำมาหากินตลอดด้วยพยายามจะมีอาชีพนั้นทำไอ้นู่นไอ้นี่ซึ่งเราก็ชื่นชมนะคนที่ทำงานตลอดเวลาเพื่อดูแลครอบครัวดูแลอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็ ประทับใจใช้คำว่าเราก็เห็นน้อง แล้วช่วงแรกๆปุ๋ยเขาก็ขายดีดินเขาก็ขายดีมากเราก็ยินดีด้วยตลอด แม่ <laughs> ก็ภูมิใจที่เราได้ เป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทำให้เขาได้กลับมาเป็นนักแสดงเป็นดาราที่มีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากแล้วก็หลังๆนะฮะหลังจากนางนาค เมฆเขาก็ไปเล่นเรื่องอื่นเต็มไปหมดเลยนะเราก็คอยชื่นชมเขาโทรศัพท์ไปบอกว่าพี่ดูแล้วนะมันอย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดคุยกันเขาก็ถามว่า พี่วิจารณ์หน่อยสิมันเป็นยังไงอะไรอย่างนั้นมันก็เป็นความภูมิใจของเรานะฮะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนทำให้น้องคนนี้ประสบความสำเร็จ
แล้วถ้าในฐานะผู้กำกับอะครับวงการบันเทิงต้องสูญเสียนักแสดงที่มีฝีมือนี้ตรงนี้เรามองไงบ้างครับ
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างที่บอกฮะผมว่าเมฆยังสามารถทำงานได้อีกเยอะนะฮะความสามารถเขาพลังในชีวิตของเขาเขาวิ่งตลอดเขาออกกำลังกายตลอดเวลานะเพื่อจะให้ตัวเองแข็งแรงเพียงพอที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ในชีวิตในโลกใบนี้นะครับก็ เสียดายอย่างยิ่ง เสียดายอย่างยิ่งครับและเขาน่าจะได้ทำงานในวงการบันเทิงต่อไปเรื่อยๆ
แล้วเมื่อกี้ได้ไปบอกเขาไหมครับตอนรดน้ำศพ
บอกครับบอกเรียบร้อยแล้ว
บอกว่า
ก็อันดับแรกก็คือ ก็อยากให้น้องไปสู่สุคติพักผ่อนอย่างสงบนะครับเพียงแล้วก็ บอกว่าถ้ามีอะไรที่เราเคยล่วงเกินไปอะไรก็ตามเนี่ยขอให้อโหสิกรรมกันแล้วก็ขอให้น้อง หลับอย่างสบายครับ
พี่อุ๋ยคิดว่าถ้านักแสดงรุ่นใหม่จะเอาพี่เมฆเป็นตัวอย่างควรจะเอาตัวอย่างเป็นเรื่องไหน
คือเมฆเป็นคนที่อย่างที่บอกฮะความตั้งใจในการทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญวินัยในการทำงานเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนักแสดงทุกคนแล้วถ้าทุกคนมีความตั้งใจได้เหมือนอย่างที่คุณเมฆเขาตั้งใจนะฮะมีอะไรก็พูดคุยกันสอบถามกันอยู่ตลอดเวลาใส่ใจกับการทำงานนะฮะแล้วก็ทุ่มเท แรงกายแรงใจนะอย่างได้อย่างคุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพครับ
โอเคขอบคุณนะคะพี่อุ๋ยค่ะขออินเสิร์ตนะคะพี่อุ๋ย
ขอบคุณมากครับ ยืน
พี่อุ๋ยขออนุญาตกล้องนี้นะคะ โอเคพี่อุ๋ยกล้องนี้นะคะอีกรูปนึงนะคะพี่อุ๋ย
ก็คือร่วมงานกับเมฆสองเรื่อง
ใช่
ถือกล้องหนูต่อเลยนะครับขอบคุณครับ
ที่คนเล่น โจรสลัด ใช่ ในโจรสลัด
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
มือถือนี้ครับผม1 2 3ครับขอบคุณครับ
กล้องนี้นะคะ
สองเรื่องครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่อุ๋ยค่ะ